พัชราภรณ์ โคตรชาลี พัชราส่องฟ้าเปลี่ยนโลก พรประเสริฐมอบโชคแนะชี้ โคตรฝึกเขี้ยวให้พ้นโศกศิษย์รู้หนังสือ ชารีดั่งรัฐนี้เหมาะแล้วครูคน ผ่านวนเวียนจวนเจียดถึงวันจอด ส่งศิษย์รอดให้ถึงฝั่งดั่งใจหมาย อันเรือจ้างลำแกร่งต้องวางพาย หยุดพักกายพักใจได้สักครา กว่า37 ปีที่พ้นผ่าน การทำงานมุ่งขยันแข็งขันหนา ประพฤติดีรักษาเกียรติและจรรยา สมควรค่าเชิดชูครูของคน อนุบาลพิบูลรักษ์รักดั่งบ้าน แต่ถึงการต้องหยุดสายถนน ความเป็นครูยังอยู่ในตัวตน เพราะครูคนพัชราภรณ์โคตรชาลี คุณครูพัชราภรณ์โคตรชาลี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 เกิดวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2505 ที่บ้านถ่อนนาเพลิน ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี สกุลเดิม รอบรู้ การศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 7 ที่โรงเรียนบ้านถ่อนนาเพลิน ตำบลนาทราย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 5 ที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศ จังหวัดอุดรธานี ระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตบางแสน จังหวัดชลบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา วิชาโทภาษาไทย เริ่มรับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านถ่อนนาเพลิน อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2528 ปี 2540 ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นดอนเขือง อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ปี 2546 ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านพังงู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ปี 2547 ย้ายมาที่โรงเรียนอนุบาลพิบูลรักษ์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 37 ปี 1 เดือน 14 วัน ด้านการปฏิบัติงาน คุณครูพัชราภรณ์โคชชาลี เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลา มีความขยัน มุ่งมั่น อดทน และเอาใจใส่ ตั้งใจสอนอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มกำลังความสามารถในทุกๆวันทำการ ตั้งแต่วันเริ่มต้นเป็นครู จนถึงวันเกษียณ คติพจน์ที่ใช้ในการทำงาน แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน คุณครูพัชราภรณ์เอาใจใส่ตั้งใจสอน เพื่อให้ผู้เรียนตั้งใจเรียนและเอาใจใส่ในการเรียน คุณครูพัชราภรณ์รับผิดชอบต่อหน้าที่ เพื่อให้นักเรียนรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น คุณครูพัชราภรณ์ปฏิบัติตนใต้ระเบียบข้อบังคับของครู เพื่อให้ผู้เรียนอยู่ในกรอบระเบียบวินัยเช่นกัน ด้านการครองตน คุณครูพัชราภรณ์ประพฤติปฏิบัติตนเป็นครูที่ดี เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ประพฤติปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตามวาระโอกาสที่เหมาะสม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นครูที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียนทุกรุ่น ความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่ได้เป็นครูตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่วัยเด็ก ภูมิใจที่สามารถสอนนักเรียนอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยงาม และรู้จักความ ภูมิใจที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวด แข่งขันทักษะทางวิชาการด้านภาษาไทย ทั้งระดับกลุ่ม ระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ ภูมิใจที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามระดับชั้นจนถึงชั้นสูง เหรียญจักรพรรดิมาลา และภูมิใจในอาชีพครูที่สามารถเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ดีมีสุข มีบ้าน มีรถ มีที่ทำกิน ปลอดหนี้สิน และที่สำคัญมีเงินบำนาญเลี้ยงชีพตลอดชีวิต ภูมิใจที่สามารถประคับประคองตนจนสามารถถึงเส้นชัยวัยเกษียณในวันนี้ ด้านครอบครัว โชคดีที่ได้คู่ชีวิตที่ดีที่สุด โชคดีมีลูกที่เชื่อฟัง ตั้งใจเรียนจนสำเร็จการศึกษา มีอาชีพที่ดี สามารถเลี้ยงชีพได้ โชคดีมีหลานน้อย แฝดชายหญิงที่น่ารักน่าชัง เป็นยาชูกำลัง
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ ชีวิต
แม่ของเราที่เป็นเมียของพ่อใช่ไหมคะ โอเค